สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องใกล้ตัวมากๆเลยนะครับ คือเรื่องการเดินทางในแต่ละวันนี่แหละ กับความสุขในชีวิตของเรา พอดีมีงานวิจัยชิ้นหนึ่งน่าสนใจมากจากอังกฤษเขาไปเจอความเชื่อมโยงที่อาจจะแบบสวนทางกับที่หลายคนรู้สึกกันนิดหน่อยนะครับ
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ ประเด็นนี้น่าสนใจมาก เพราะปกติเรามักจะคิดว่า เอ๊ะ ขับรถส่วนตัวเนี่ย สะดวกสุดก็น่าจะแฮปปี้สุดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แต่ข้อมูลชุดนี้เหมือนจะชี้ไปอีกทางเลย โดยเฉพาะการขับรถในเมืองทุกๆวันเนี่ยอาจจะส่งผลต่อสุขภาพจิตเราได้ทำให้ความสุขลดลงซะงั้น เอาล่ะครับ เรามาลองแกะรอยเรื่องนี้กันดีกว่า
ค่ะ คืองานวิจัยที่ว่าเนี่ยนะคะ เขาทำกันจริงจังมาก ๆ เลยนะ เก็บข้อมูลนานถึง 18 ปีนะคะ กับคนเกือบๆ 20,000 คน
โห 18 ปี
ใช่ค่ะ ทำให้เห็นภาพระยะยาวได้ค่อนข้างชัดเจนเลย
แล้วผลหลักๆที่เขาเจอที่ว่ามันสวนทางกับความคิดทั่วไปเนี่ย มันคืออะไรบ้างครับ
ผลที่เด่นชัดเลยนะคะ ก็คือคนที่เดินทางด้วยวิธีอื่นที่ไม่ใช่การขับรถนะคะ อย่างเช่น เดินเท้า ปั่นจักรยาน หรือแม้แต่ใช้รถสาธารณะ
ครับ
กลุ่มนี้มีแนวโน้มที่จะรายงานว่าตัวเองมีความสุขมากกว่าคนที่ขับรถยนต์เป็นประจำ อันนี้เห็นได้ชัดเลยค่ะ
มากกว่านี้คือเขาวัดด้านอื่นด้วยไหมครับ นอกจากแค่ความรู้สึกสุขๆอย่างเดียว
มีค่ะ มีค่ะ เขารายงานด้วยว่ากลุ่มที่ไม่ขับรถเนี่ยมีคุณภาพการนอนที่ดีขึ้นด้วยนะคะ
อ๋อ การนอนก็เกี่ยวด้วย
ค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าชีวิตมีความหมายมากขึ้น แล้วก็เหมือนจะรับมือกับเรื่องเครียดๆหรือความรู้สึกแย่ๆในชีวิตประจำวันได้ดีกว่าด้วยค่ะ
โห นี่มันส่งผลหลายด้านเลยนะครับเนี่ย แต่ที่ผมว่ามันน่าแปลกใจจริง ๆ ก็คือเรื่องขนส่งสาธารณะนี่แหละครับ เพราะเอาเข้าจริงมันก็มีเรื่องให้หงุดหงิดบ่อยๆ ใช่ไหมครับ รถมาช้าบ้าง คนแน่นบ้างอะไรแบบนี้
ใช่ค่ะ ใช่ จุดนี้น่าทึ่งมากเลยค่ะ คือถึงแม้จะมีปัญหาอย่างที่เราว่ากันจริง ๆ นั่นแหละ แต่ผลรวมสุดท้ายนะคะ คนที่ใช้ขนส่งสาธารณะกลับรู้สึกเครียดน้อยกว่าคนขับรถเสียอีก
อ้าว เป็นงั้นไป
ค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าเขามองว่าช่วงเวลานั้นน่ะ ไม่ต้องไปจดจ่อกับการควบคุมรถตลอดเวลาเหมือนคนขับ มันเลยกลายเป็นช่วงที่แบบ ได้พักสมอง ได้มองคนรอบข้าง หรือบางทีก็ได้มีปฏิสัมพันธ์เล็กๆ น้อยๆ กับคนอื่นโดยไม่รู้ตัวนะคะ
อ๋อ ต่างจากคนขับรถที่ต้องเพ่งสมาธิสูงตลอด อาจจะรู้สึกโดดเดี่ยวอยู่คนเดียวหลังพวงมาลัย แถมยังต้องเจอความเครียดจากรถติดโดยตรงอีก
ถูกต้องเลยค่ะ การขับรถมันต้องการสมาธิ การตัดสินใจตลอดเวลาเลย แต่พอเราเป็นผู้โดยสาร ถึงแม้จะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่สมบูรณ์แบบนักนะคะ แต่มันก็เหมือนการปล่อยวางการควบคุมไปได้ระดับหนึ่งนะคะ
แล้วเรื่องการเดินล่ะครับ ในงานวิจัยนี้มีข้อมูลเกี่ยวกับการเดินไหมครับ
มีค่ะ แล้วก็โดดเด่นมากด้วย โดยเฉพาะในบริบทของอังกฤษนะคะ เขาพบว่า ยิ่งเดินมาก ยิ่งมีความสุขมาก
ครับผม
คือทุกๆ 10 นาทีที่ใช้ไปกับการเดินเนี่ยจะสัมพันธ์กับคะแนนความสุขที่เพิ่มขึ้นเลยค่ะ ซึ่งมันจะสวนทางกับคนขับรถ ที่พอขับไปทุกๆ 10 นาที คะแนนความสุขกลับมีแนวโน้มลดลง
โอ้โห ชัดเจนเลยนะครับว่าแค่การขยับตัวง่ายๆ อย่างการเดินเนี่ยส่งผลบวกโดยตรงเลย แต่ทีนี้ งานวิจัยนี้ทำในอังกฤษ ซึ่งบริบทบ้านเขากับบ้านเราอาจจะต่างกันเยอะพอสมควร เราพอจะดึงข้อคิดอะไรจากเรื่องนี้มาปรับใช้หรือมาคิดต่อได้บ้างครับ
แน่นอนค่ะว่าสภาพแวดล้อมระบบขนส่งอะไรต่างๆ มันต่างกันอยู่แล้ว แต่สิ่งที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องสากลก็ได้ คือมันสะท้อนให้เห็นถึงความต้องการพื้นฐานของมนุษย์เรา เรื่องการได้เชื่อมต่อกับสิ่งรอบตัวกับผู้คนรอบข้างนะคะ การเดินทางบางรูปแบบเนี่ยอาจจะตอบสนองความต้องการตรงนี้ได้ดีกว่า แม้ต้องแลกมาด้วยความไม่สะดวกสบายบางอย่างก็ตาม
หมายความว่าความสะดวกสบายของการขับรถที่เราได้มาเนี่ย อาจจะมาพร้อมกับต้นทุนบางอย่างที่เรามองข้ามไปหรือเปล่าครับ เช่น ต้นทุนทางสังคมหรือทางจิตใจ
อาจจะเป็นแบบนั้นเลยค่ะ คือความสะดวกสบายแบบที่เราแยกตัวเองอยู่ในรถส่วนตัวเนี่ย มันอาจจะไปลดทอนโอกาสที่เราจะได้มีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นโดยไม่ตั้งใจ หรือบางทีอาจจะส่งเสริมความรู้สึกโดดเดี่ยว หรือแม้กระทั่งการมองแต่ตัวเองเป็นศูนย์กลางเวลาอยู่บนถนน ก็เป็นไปได้นะคะ การศึกษานี้ก็เหมือนมาชี้ให้เราเห็นว่าการได้เชื่อมต่อกับโลกภายนอกบ้าง แม้จะเพียงเล็กน้อยระหว่างเดินทาง ก็อาจจะเป็นส่วนสำคัญของความสุขก็ได้ค่ะ
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากๆเลยครับ
กับภาพใหญ่ ๆ ของยุคสมัยนี้ดูนะคะ ลองคิดดูสิคะ ในยุคที่เราเหมือนจะเชื่อมต่อกันตลอดเวลาผ่านหน้าจอ ผ่านเทคโนโลยีต่างๆ เนี่ย แต่การเดินทางรูปแบบไหนกันแน่ที่จะส่งเสริมสุขภาพจิตของเราได้ดีกว่ากัน ระหว่างความสันโดษที่อาจจะกลายเป็นความโดดเดี่ยวในรถส่วนตัว กับการที่เราเหมือนถูกบังคับให้ได้พักจากหน้าจอบ้าง ได้อยู่กับความคิดตัวเอง หรือได้เห็นชีวิตผู้คนรอบข้างจริง ๆ ตอนที่เราเดิน หรือใช้รถสาธารณะ อันนี้ก็เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อเหมือนกันนะคะว่า ความสุขที่แท้จริงในการเดินทางเนี่ย บางทีมันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ความเร็วหรือความสะดวกสบายที่สุดเสมอไปก็ได้ค่ะ